สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าหน้าที่บุกสำเพ็งกวาดล้างเจลลี่ลูกตา บก.ปคบ.ร่วมกับเจ้าหน้าที่อย.ปูพรมกวาดล้างขนมเจลลี่ลูกตาย่านตลาดสำเพ็งจากข่าวที่มีเด็กรับประทานขนมเจลลี่ลูกตาแล้วเกิดอาการปวดท้องอาเจียนจนต้องหามส่งโรงพยาบาลก่อนตรวจพบเป็นลำไส้อักเสบผลจากการตรวจค้นร้านค้าย่านสำเพ็งพบขนมเจลลี่ลูกตาไม่มีเลขสารระบบอาหารไม่มีสลากภาษาไทยจำนวนหลายรายการใน5ร้านค้าจึงตรวจยึดขนมเจลลี่ลูกตาจำนวน 22,000 ชิ้นและลูกอมลูกตา 11,000 ชิ้นมูลค่ากว่า 300,000 บาทเข้าข่ายความผิดเรื่องการจำหน่ายอาหารที่แสดงฉลากไม่ถูกต้องมีโทษปรับไม่เกิน 30,000 บาทหลังจากนี้อย.จะส่งตรวจวิเคราะห์เพื่อทดสอบคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์หากพบโลหะหนักสีผสมอาหารหรือวัตถุกันเสียจะเป็นความผิดฐานจำหน่ายอาหารไม่บริสุทธิ์มีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทส่วนผู้ที่ลักลอบนำเข้าอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ